อันดับต่อไปนะคะจะเข้ เช่นเดียวกันแต่นี้เป็นจะเข้ชายนะคะ เดี่ยวจะเข้เพลงจีนขิมใหญ่ คือคุณจตุพรสีม่วงค่ะขอเชิญคุณจตุพรสีม่วงนะคะ ปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ สงสัยต้องเป็นชาละวันหรือเปล่านะเนี่ย มีคนตีโทนตีฉิงไหมคะ มีผู้ที่มาด้วยหรือเปล่าคะถ้าไม่มีขอคณะกรรมการกลางค่ะ ของมูลนิธิเชิญหน่อยค่ะช่วยคุณจตุพรหน่อย คุณจตุพรบอกว่าขอจะเข้ตัวที่เป็นของมูลนิธิฉะนั้นก็เดี๋ยวยกมาให้นะอันนี้ก็ยกกลับไป จะเข้อันของมูลนิธินี้ซื้อจากร้านอาจารย์ประสิทธิ์ถาวรนะคะ มีตัวแม่กับตัวลูกคือตัวใหญ่กับตัวเล็ก เพราะว่าเรานึกถึงว่า เด็กประถมเล็กๆนี่เขาจะได้ดีดตัวเล็กๆแต่ว่าเขาเลือกใหญ่ก็เลยใหญ่เสียงดีค่ะ คนที่อาสามาตีโทนและตีฉิง มีคนเดียวเหรอคะ คนนี้คือคุณอัษฎาวุธสาคริกนะคะ ก็หนึ่งในจำนวน มิกกับเอนี่คือเอมิกไม่อยู่ไปสงขลาแล้วนะคะ เพลงจีนขิมใหญ่ค่ะคุณจตุพรสีม่วง หอกาชาดจตุพรใช่ไหมคะ จตุพรวันนี้มาคนเดียวไม่มี คุณปู่แล้วก็ไม่มีคุณครูมาด้วยนะคะ
ครูมาครับ
คุณครูมาไหมคะ
คุณครูมา
คุณครูมาขอเชิญคุณครูท่านขึ้นมาด้วยคุณครูชื่ออะไรเหรอคะ
มีสองท่าน
คุณครูสองท่านขอเชิญคุณครูของจตุพรสีม่วงทั้งสองท่านกรุณาขึ้นบนเวทีหน่อยค่ะปรบมือให้คุณครูหน่อยค่ะ จตุพรถือพูดเอาไมโครโฟนขึ้นมานะคะแล้วก็ กรุณาเดี๋ยวแนะนำชื่อคุณครูด้วยขอเชิญครูสองท่านนะคะ คุณครูก็ยังหนุ่มสาวทั้งนั้นเลยนะคะแหมน่าดีใจ แสดงว่าดนตรีไทยนี่ ไม่สูญหายแน่แล้วนะคะเพราะคนรุ่นหลังได้เริ่มรับเอาไว้แล้วสืบทอดเอาไว้แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอเรียนถามว่าคุณครูผู้หญิงก่อนนะคะคุณผู้หญิงชื่ออะไรเหรอคะ
สุดา พืชชนะค่ะ
คุณสุดาพืชนะอ๋อนี่ ที่นักเรียนเขาเสนอว่าให้มาเป็นกรรมการแล้วคุณครูตอบปฏิเสธมาทำไมล่ะคะ
พอดีติดธุระค่ะ
ติ ดธุระค่ะ
จำเป็นค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วครูผู้ชายนะคะ
ชื่ออภิชาติ คำวิเศษครับ
อภิชาติ
คำวิเศษ
อภิเษก
อภิชาติ คำวิเศษ
คำพิเศษขอโทษค่ะเพราะฉะนั้นก็หูดิฉันฟังดนตรีจนกระทั่งเป็นเสียงดนตรีไปหมดเลยไม่ค่อยชัดอาจารย์อภิชาติคำพิเศษและอาจารย์สุดาพืชนะนะคะทั้งสองอยู่โรงเรียนอะไรเหรอคะ
แต่ดิฉันอยู่โรงเรียนเทพมงคลรังสีค่ะ
เทพมงคลรังสีแหมส่งมาหลายนะและอาจารย์อภิชาตินะคะ
โรงเรียนวิสุทธรังสีครับ
วิสุทธรังสีกับเทพมงคลรังสีเป็นโรงเรียนวัดทั้งสองใช่ไหมคะ และที่โรงเรียนสนับสนุนดนตรีไทยทั้งสองโรงเรียนเลยนะคะและจตุพรอยู่โรงเรียนอะไรคะ
เมื่อก่อนสมัยมัธยมต้นเรียนที่โรงเรียนวิสุทธิ์ครับ แล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่อาชีวะครับ
ค่ะ อ๋ออยู่อาชีวะแล้วอ๋อก็ระดับม.ปลายนั่นเองค่ะแล้วเรียนนิเทศมาจากโรงเรียนทั้งสองท่านนี่นานไหมคะ
เริ่มตอนแรกเริ่มเรียนที่อาจารย์อภิชาติที่สุดก็ประมาณ2 ปีนะครับ แล้วก็อาจารย์สอนพื้นฐานให้ แล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆก็มาที่อาจารย์สุดา
อาจารย์สุดาค่ะก็ทั้งสองท่านก็นับว่าเป็นจิตรกรที่หรือประติมากรที่ฝึกปั้น ฝึกฝนจนกระทั่งจตุพรสีม่วงมีฝีมือสามารถเดี่ยวเพลงจีนขิมใหญ่ได้ในวันนี้อยากขอเรียนถามว่าทางที่บรรเลงนี้เป็นทางที่ท่านทั้งสอง ได้มาจากที่ไหนหรือว่าเป็นทางเก่าหรือว่าต่อจากใครหรือว่าคิดขึ้นเอง
ทางของคุณครูรตี วิเศษสุตการ
ทางของคุณครูรตีวิเศษสุตการอีกเช่นเดียวกันแสดงเห็นว่าคุณครูรตีท่านเป็นต้นแบบที่ทำให้ มีผู้ที่ติดตาม ทางของท่านมากมายเสียดายที่ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่เราก็จะได้เชิญท่านมาแล้วก็กราบเคารพแล้วก็เรียนถามว่าท่านฝึกอย่างไรถึงได้เป็นต้นแบบที่ดีอย่างนี้นะคะก็ ขอให้จตุพรลงไปรับเข็มฝีมือและรับพวงมาลัยดอกไม้มาให้คุณครูทั้งสองเป็นการ ระลึกถึงบุญคุณนะคะและก็คิดว่าควรจะรำลึกถึงคุณครูรตีวิเศษสุการด้วยโดยทำบุญส่งกุศลให้ท่าน ขอแสดงความยินดีกับจตุพรสีม่วงนะคะในโครงการเดี่ยวดนตรีไทยค่ะ เข็มฝีมือศรทองนี้นะคะเทียบเท่ากับสมาชิกของมูลนิธิที่มีฝีมือ อย่างสมาชิกชมรมดนตรีไทยมูลนิธิที่มีฝีมือสามารถที่ชนะเลิศศรทองได้จึงจะได้เข็มอันนี้จากมูลนิธิเพราะฉะนั้นคืออันนี้เป็นสิ่งซึ่ง ควรชื่นชมยินดีได้ว่าเป็นผู้ที่มีฝีมือนะคะและสามารถที่เล่นบรรเลงถึงทางเดียวได้ ได้ขึ้นมาบรรเลงต่อหน้าที่ประชุมนักดนตรีและผู้ที่สนใจดนตรีทั้งหลายและโครงการนี้ส่งเสริมความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะคือคุณครูทางดนตรีไทย ให้จตุพรกำลัง กราบคุณครูอภิชาติสังเกตนะคะและคุณครูสุดาพูดเพราะแล้วก็ขอเรียนต่อไปว่าท่านทั้งหลายครูทั้งหลายที่มีลูกศิษย์สามารถบรรเลงทางเดี่ยวได้ขอให้สมัครในโครงการนี้ขอขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ